สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยดีวิถีไทยจิตรเมืองนนท์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับจากเวทีมวยอตก 3 ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV 36 นะครับ เวลาประมาณ 11:45 น.ถึงเวลา 14 นาฬิกานะครับ คู่แรกนั้นเป็นมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์กับทางด้านเพชรช่องจอมบอลมหาชัย ทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก 114 ปอนด์ คู่ที่2นั้นเป็นพริกไทยดำศิษย์ป๋าโอพบกับทางด้านแสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบล คู่นี้พบกันที่น้ำหนัก 133 ปอนด์ คู่ที่3ของรายการนะครับเป็นบารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวกับทางด้านเพชรวีโว่คลิกคลับมวยไทย ที่น้ำหนัก 135 ปอนด์ ส่วนคู่เอกของรายการวันนี้นะครับเป็นการพบกันอีกครั้ง ระหว่างเจ้ายอดกฤษดายุทธชลบุรีวันนี้ตอมหนักให้ทางด้าน ชาติมังกรช.พยัคฆ์2 ปอนด์นะครับ136 ต่อ 138 คู่นี้ชกกันมาที่นี่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเสมอกันมานะครับ มาดูผลการชั่งน้ำหนักนะครับ คู่แรกนั้นน้ำหนักพิกัด114 ปอนด์เมื่อเช้านี่มะเฟืองมา 114.4 ลดอยู่ 0.4 นะครับ ส่วนเพชรช่องจอมมา 114.5 ลดอยู่ 0.5 พริกไทยดำศิษย์ป๋าโอ กับทางด้านแสนเฮงพิกัด 133 ปอนด์นะครับเมื่อเช้าในพริกไทยดำมา 134.8 ลดอยู่ 1.8 ส่วนแสนเฮงมา 133 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่3นั้นบารมีกับทางด้านเพชรวีโวพิกัด 135 ปอนด์นะครับ บารมีมา 136.2 ลดอยู่ 1.2 ส่วนทางด้านเพชรวีโวมา 134.7 ขาดอยู่ 0.3 นะครับ คู่เอกของรายการนะครับยอดกฤษดาเมื่อเช้ามา 138.9 ครับลดอยู่ 2.9 ส่วนชาติมังกรช.พยัคฆ์มา 138.2 ลดอยู่ 0.2 นะครับ คู่นี้ยอดกฤษดาต่อย 136 ชาติมังกร 138 นะครับนี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้า อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกผมขอแนะนำนะครับ @PK24 มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ มาดูมวยรักมวยชอบของผมนะครับคู่แรกนั้นมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือเจ้าเพชรศิริโชคต่อหลักชัยมวยจากสุรินทร์นะครับอายุ 20 ปี ตัวนี้ซ้ายหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดนะครับ ต่อยท้องสลับใบหน้า ศอกคมนะครับหนักแรงลุ้นน้ำน็อกได้ตลอดนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกยก4ฟ้าขนองโตโยต้าระยอง ชนะน็อกยกที่1ขุนศึกแล้วก็มาชนะน็อกยกที่2ยอดอัศวินแอสซันปะตองนะครับเมื่อเช้าเนี่ยมา 114.4 ลดอยู่ 0.4 นะครับ วันนี้เจอกับทางด้านเพชรช่องจอมบอลมหาชัย หรือเจ้าก้องมงคลเทียนมวยไทยนะครับจากสุรินทร์เช่นกันตัวนี้ซ้อมอยู่ววังพรมอายุก็20 ปีเหมือนกันนะครับ เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งตีนหนักตีนแรงครับตีนขวานี่เตะได้หนักเข่าในคล้องจับรัดมัดตีเหนียวแน่นครับตัวนี้ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยแพ้มาตลอดนะครับแพ้เพชรท่าจีน แพ้สตังทองแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าลุงลาวีอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับเมื่อเช้ามา 114.5 ลดอยู่ 0.5 นะครับ คู่นี้ ตีนซ้ายหนักแรงบัดหนักศอกคมอยู่ที่มะเฟืองนะครับซ้อมอยู่เกียรติทรงฤทธิ์ส่วนเพชรช่องจอมเข่าในแข็งแกร่งนะครับ ปั้มตีรุนแรง ส่วนตัวผมยังชอบไปที่มะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ลุ้นนับน็อกได้ครับวันนี้ต่อยท้องสลับใบหน้าหนักๆแรงๆ ผมมองว่าเกมสั้นเกมยาวมีลุ้นตลอดนะครับผมให้ไปที่มะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ไปดูคู่ที่2ของรายการนะครับพริกไทยดำศิษย์ป๋าโอนะครับพริกไทยดำศิษย์คุณมะ หรือเจ้าพริกไทยดำสสต้อย8ริ้วนะครับมวยตัวนี้จากสระแก้วอายุ19ปี หนักแรงครับหมัดหนักศอกคม เมื่อเช้าเนี่ยมา 134.8 นะครับลดอยู่ 1.8 ส่วนแสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบลเนี่ยอายุ19ปีนะครับฝีมือล้วนๆลูกชายหนึ่งอุบลศิษย์เลือกชัยนะครับซ้อมอยู่ที่เกียรติชูไทยศิษย์หนึ่งอุบลนะครับ เมื่อเช้าก็มา133ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ สำหรับเจ้าแสนเฮง พริกไทยดำนี่หนักแรงครับพี่ชายน้องบิวศิษย์ป๋าโอ เตะขาต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงแต่เมื่อเช้าเนี่ยมาเนี่ยเสียเปรียบรูปร่างเยอะนะครับแล้วก็ลดน้ำหนักอยู่ 1.8 มวยคู่นี้นะครับก่อนการชั่งน้ำหนักเนี่ยผมชอบไปที่แสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบลครับฝีมือดี หลักเหลี่ยมดีสูงยาวใหญ่กว่าแต่วันนี้นะครับหลังชั่งน้ำหนัก ผมเปลี่ยนใจนะครับ ผมอยากให้แฟนมวยเนี่ยเล่นไปที่เจ้าพริกไทยดำศิษย์ป๋าโอ ปกติก็ต่อย135 136นะครับวันนี้ต่อย133ลดน้ำหนักอยู่ 1.8 ไม่มีปัญหาครับ ส่วนแสนเฮงนี่สูงยาวใหญ่ แต่ว่าปกติต่อย131 132ครับวันนี้ปล่อยมาขึ้นมา133รูปร่างได้สูงได้ยาวนะครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรง ลูกบูทรหดผมว่าเป็นรองพริกไทยดำ ผมชอบไปที่พริกไทยดำศิษย์เปาครับคู่ที่2เป็นมวยทีมงานผู้จัดด้วยนะครับลุ้นนับนอกได้ ต้นๆอาจจะเบียดนะครับไปเดินรับแข้งรับ อาวุธ ไปเจอความรวดเร็วความฉลาดของแสนเฮงแต่ว่าลูกหนัก ลูกบูทรหด ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงท้ายๆเอาอยู่ลุ้นนับนอกได้เช่นกันครับผมให้ไปที่พริกไทยดำศิษย์ป๋าโอนะครับมาดูคู่ที่3ของรายการนะครับเจ้าบารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยว กับทางด้านเพชรวีโวคลิกคลับมวยไทยครับน้ำหนัก135 ปอนด์ เมื่อเช้านี้ทางด้านบารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวมา 136.2 ลดอยู่ 1.2 นะครับส่วนเพชรวีโวเนี่ยมา 134.7 น้ำหนักขาดอยู่ 0.3 นะครับคนหนึ่งมาเกิน 1.2 คนหนึ่งมาขาดอยู่ 0.3 นะครับมวยคู่นี้เจ้าบารมีเตะขาต่อยหมัดหนักแรงครับแต่ก่อนใช้ชื่อเพชรสำเร็จอบต.หนองยางทอยนะครับ ตัวนี้หนักแรงจากเพชรบูรณ์ ฝีมือดีครับอายุ 22 ปี ฟอร์มหลังก็มี แพ้นอกยก 4 เมืองซับนายกวิทย์ทุ่งสงครับวันนั้นเจอใหญ่เจอยาวต้านไม่อยู่ แล้วก็มาชนะนอกยกที่ 1 เดือนจิตเมืองนนท์นะครับปกติก็ต่อย 130 132 ประมาณนี้นะครับ วันนี้ต่อย 135 ปล่อยหนักขึ้นมานะครับ ส่วนทางด้านเพชรวีโวคลิกคลับมวยไทยนะครับหรือเจ้าพญาเสือดำสอนายเดชนะครับ 29 ปี จากกำแพงเพชรซ้อมที่คลิกคลับมวยไทยที่ลาดกระบังนะครับ มีเจน้ำบอยเป็นหัวหน้าคณะเมื่อเช้าเนี่ยมา 134.7 ขาดอยู่ 0.3 นะครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดแดงครับสไตล์การชกคล้ายๆกัน ฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยกที่ 3 แมกนัมโตโยต้าระยองครับแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรสีคิ้ว ตัวนี้หนักแรงครับ สูงยาวแต่ว่าการผ่านมวย การต่อยมวยไทย 5 ยกบารมีจะได้เปรียบนะครับเพชรสำเร็จ ซ้อมซูจิบะหมี่เกี๊ยว คู่ปั้มคู่รวมเยอะนะครับ วันนี้นะครับผมยังชอบไปที่บารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวหรือเจ้าเพชรสำเร็จอบต.หนองยางทอยครับหนักแรงกว่าเก๋าเกมกว่า ลุ้นนับน็อกได้ครับคู่นี้ผมให้ไปที่เจ้าบารมีเป็นทีเด็ดของรายการ มาถึงคู่เอกของรายการนะครับ136 กับ 138 ปอนด์ยอดกฤษดายุทธชลบุรี กับทนานชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับ เจ้ายอดกฤษดายุทธชลบุรีเนี่ย เจ้ายอดกฤษดายุทธชลบุรีเนี่ยอดีตแชมป์รุ่น122 ปอนด์ 126 ปอนด์เลยนะครับ ไฟนี้ไปซ้อมอยู่ที่บางกอกอะไหล่ยนต์ มวยจากขามไซแกแสงโคราชนะครับอายุก็ ช่วงหนึ่งก็ประกาศเลิกมวยไปแล้วนะครับกลับมา เอาดีทางนี้อีกครั้งครับทนกลิ่นสาบนวมไม่ได้นะครับ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าตีโต้หอยหวานวัชนา แล้วก็มาเสมอกับชาติมังกรช.พยัคฆ์นะครับวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมา วันนั้นก็ตอมหนักให้ 2 ปอนด์ครับ แต่ว่าผ่อนเกมได้ท้าย คู่ชกเลยไล่ตีเสมอมานะครับเมื่อเช้ามา 138.9 ครับลดอยู่ 2.9 เลยครับลดไปกิโลกว่าๆมาดูทางด้านคู่ชกนะครับชาติมังกรช.5 พยัคฆ์หรือทางด้านเพชรงามเกียรติคำพล อายุ 21 ปีนะครับจากศรีสะเกษ เป็นมวยตีนขวาหนักแรงครับปั้มทีรุนแรง แต่ว่าการผ่านมวยจะเป็นรองทางด้านยอดกฤษดาเยอะนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกยกที่4เจ้าพหัสน้อยทีบีเอ็มยิม แพ้น็อกยก4ฉัตรเพชรสอต้งปราจีน แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรอดิศักดิ์ทำเสือมวยไทยครับไฟสุดท้ายก็มาเสมอกับผู้ชกวันนี้ วันนั้นเป็นรองหลายหนึ่งครับยก4โดนกดหัวแทงนะครับแต่ว่ายก5ในทางด้านยอดกฤษดาเนี่ยมาถอยตั้งรับผ่อนเกม ชาติมังกรอาศัยลูกขยันครับวางแข้ง กรรมการก็ให้ทั้งคู่เสมอกันไปวันนี้นะครับยอดกฤษดามาซ้อมอยู่ที่ บางกอกอะไหล่ยนต์ครับเขาในแข็งแกร่งกระดูกการผ่านมวยดีกว่าเยอะ วันนี้ไม่ประมาทนะครับวางแผนวางเกมการชกดีๆ ท้ายๆเอาอยู่ครับมาดับเจ้ายอดกฤษดายุทธชลบุรีวันนี้เป็นทีเด็ดปิดท้ายรายการนะครับ สรุปมวยชอบของผมนะครับวันนี้คู่แรกเปิดหัวมาที่มะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ เจอกับสุรินทร์เช่นกันครับเพชรช่องจอมบอลมหาชัย มะเฟืองหนักแรงลุ้นนับน็อกได้ครับหมัดหนักศอกคมตีนซ้ายล้วนๆคู่แรกเป็นทีเด็ดเปิดหัวมาทำทุนนะครับลุ้นนับน็อกไปเลยครับมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ส่วนคู่ที่2นั้นผมชอบไปที่พริกไทยดำศิษย์ป๋าโอนะครับหนักแรง เก๋าเกม ร่างกายดีนะครับแข็งแกร่งลุ้นนับน็อกได้เช่นกันผมชอบไปที่พริกไทยดำศิษย์ป๋าโอนะครับตัวที่2ส่วนตัวที่3นะครับผมชอบไปที่บารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวครับหนักแรงวันนี้จะเสียเปรียบรูปร่างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าชก5ยกการฟิตซ้อมกระดูกการผ่านมวยเป็นต่ออยู่พอสมควรนะครับ ผมชอบไปที่บารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยว และทีเด็ดอีกตัวนะครับยอดกฤษดายุทธชลบุรีวันนี้ลดน้ำหนักอยู่กิโลกว่าๆนะครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยลูกหนักลูกแรงดีกว่าเยอะ และได้กลับมาหายใจไว้แล้ววันนี้ลุ้นได้ถึงนับน็อกด้วยซ้ำนะครับ วันนี้ลุ้นได้ถึงนับน็อกนะครับสำหรับยอดกฤษดายุทธชลบุรี สรุปวันนี้นะครับมวยชอบผมคือยกมุมแดงไปเลยนะครับ ลุ้นนับน็อกได้ทุกคู่เลยนะครับมะเฟือง เกียรติทรงฤทธิ์พริกไทยดำศิษย์ป๋าโอบารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวยอดกฤษดายุทธชลบุรีสายต่ำทำงานครับวันนี้มีโอกาสลุ้นน้ำน็อกได้ทุกคู่เลยนะครับ เป็นทีเด็ดได้ทุกตัวเลยนะครับ และแฟนคลับของผมนะครับที่ต้องมองหามวยลายพักยกนะครับขอแนะนำมวยลายพักยก24นะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับ @PK24 ที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับเข้าไปศึกษาดูนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกรอกข้อมูลสมัครได้เลยนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้าไปดูไปศึกษานำเอาสิ่งดีๆจากตรงนี้ไปเป็นจุดหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับแฟนคลับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ